บักแคครับ หรือผลดอกแคครับหมากแคบักแคตำใส่บักขามครับหักใส่หักใส่แล้วซีมครับอืมสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับมื้อนี้พ้อกับท้าวข่อล่ออีกเช่นเคยครับมื้อนี้พาเมนูแปลกๆจักหน่อยครับ นี่ครับตำหยังครับตำหมากแคนะครับตำบักแคหรือต้นแคเนี่ยครับตำหมากมันหมากอ่อนครับกินกับผักอีเลิศนะครับตำบักแคเมนูนี้เมนูหากินยากแปลกๆครับเอาเห็นบ่มาตำดอกแคครับ อากาศเอาเอาห่อนๆบ่ายๆเนี่ยตำหมากแคนะครับบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นดอกเด้ตำหมากแคนะครับ ใส่บักขามหน่อยครับมื้อนี้สมแกมผักอีเลิศอืมครับพี่น้องเว้าหลายครับแล้วพี่เพื่อนน้องซะก่อนนี่คำนี้นี่อืมนะอืมจวดจ้าดครับเหยียบกลางมันกลางบักขามครับกาบเห็นมันอยู่ข้างๆครับว่ามันหยำบ่ได้บางอันครับใส่ละปลาแดกลองกินแบบญี่ปุ่นบ่ครับซาชิมิครับนี่นี่กินแบบห่อเมี่ยงครับ นี่มีปลาแดกตอนพร้อมโอ้ยนะเพื่อพี่เพื่อน้องครับอืม อืม เหงื่อแตกพี่น้องแค่สองคำเท่านั้น เป็นเมนูที่ ถูกปากลำบากตูดอีหลี นะครับ รสบ่จัดก็บ่แซ่บอืม อืม อืม ไปครั้งนี้ละ อืม ที่เป็นกาบมันครับบางอัน ตำบ่แหลก นะครับ อืมก็มาห่อให้เรา อ่ะ นี่ ลางคนก็ บ่เคยกินนะครับบักแคอ่อนตำ อืม อืม โอ้ หาปลาแดกไปครับ ที่คนนี่ ปลาแดกครับปลาแดกปลาเค็งนี่ ห่อครับซาชิมิ นี่ อืม เมนูแซ่บ แซ่บลืมตายไปเลยครับ แซ่บหลาย อืม ไปบ่เคย กินลองตำเบิ่งเลยครับ อืม ตำบักขาม กับอัน เฮ้ย นี่ครับ เขาจะมากิน ตำส้ม อืม อืม อันตำบ่เลยอ่ะอืม อืม มาแค่ อืม ยำแหลกๆเลยครับ อืม ปลาแดก ขออภัย สำหรับคนบ่กินปลาแดกด้วยครับ นี่ นี่ แล้วครับพี่น้อง ปึ้ง นะ อืม ต้องดูดนิ้วครับ บางคนสิว่า รสชาติยังไง ครับ ออกฝาดฝาดหวานๆนะครับ เลยตำใส่บักขาม หรือบางคนก็ตำใส่ข้าวเปียก บางคนก็ตำใส่หมูแดง บางคนก็ตำใส่บักนาวนะครับ รสชาติใดปรุงเอานะครับ มักหวานใส่น้ำตาล มักส้มก็ใส่ส้มหลายนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ <coughs> สั่นกระดิ่งปักหัวยิงไข่ให้น้ำนะครับ คลิปนี้ก็ ตำ เอ่อ หมักอะไร ซอบ่ได้ บางอย่างล่ะ <coughs> โอ้ย มื้อนี้ก็ ตำบักแคครับ <coughs> แซ่บๆ ขอบคุณครับสำหรับติดตาม เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำถ่ายคลิปนะครับ ต่อจากนี้ละนะครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ ตำครับตำอีกแล้วนะครับตำเมนูเดี๋ยวไปครับนี่ตำบักพริก ผงไอพริกแห้งก่อน ตำโดยพริกสดครับ จวดจวดยามบ่ายครับ อากาศครึมๆเอาๆอ่ะตำพริกแล้วแล้วนะครับมื้อนี้ตำหยังตินี่ เห็นบ่ครับฮู้จักบ่บักแคครับ หรือผลดอกแคนะครับหมากแคบักแคตำใส่บักขามครับนี่บักขามบักขามเด้อพี่น้องขามส้มนี่ขั้นแรกตำบักพริกใส่บักขามครับบักขามแหลกยางตำก่อนนี่พอตำบักขามแหลกแล้วครับ นี่อาหารหลักว้านี่หมากบ้านเจ้าเอิ้นหมากหยังก่อนหมากแคครับหมากแคใส่หมากแคครับนี่หมากแคอ่อนเลยครับอ่อนแคแก่เราก็หักใส่ครับถ้าอันใดแก่เราก็เอาออกนี่นี่แต่ห่วยผิดอัน
นะครับอ่อนหักใส่หักใส่อืมอืมหักใส่หักใส่มันก็สิมีไอ้นั่นจักหน่อยที่มันนั่นทางข้างมันน่ะเราก็เอาออกคันขยำได้ก็เอาใส่ครับอืมอืมออกก็ดีอ่อนก็ใส่เบิดครับอืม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 
นี่หลังจากหักแคใส่แล้วก็ตำครับอย่าเพิ่งปรุงตำให้บักแคมันอันแหลกครับเฮ็ดคือจั่งตำบักถั่วอืมตำแหลกแล้วปรุงครับเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายนี่ผงแม่นบ่ล่ะนี่ผงนัวครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอืมปลาร้าครับนี่ปลาร้าตอนต้องใส่ปลาแดกตอนนะครับมันจะเข้ากันอืมอืมอืมหลายๆอย่างนี่ปลาครับ ปลาแดกต้มครับ เอาน้ำครับนี่ นัวครับ นัวนัวนัว โคเลโคเลนัวนัว มันเข้ากันครับ อืมหอม นัวนัวครับนัวอืม แล้วซีมครับ อืม ไอ้ นี่ นี่ครับ ตำบักแคครับแซ่บๆครับเดี๋ยวไปกินครับบานมา